สวัสดีค่ะคุณแม่วันนี้เราจะมาแนะนำคุณแม่เกี่ยวกับ ตัวบีเพนเธนนะคะที่ทาก้นน้องนะแม่นะเราจะแนะนำไปทีละตัวนะคะ ตัวนี้จ้าจะเป็นบีเพนเธน ointment นะจ๊ะสำหรับปกป้องผิว เหมาะกับน้องแรกเกิดที่ฉี่บ่อยอื้อบ่อยนะแม่นะใช้ตัวนี้นะจ๊ะจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้น้องเนาะแล้วก็ ลดรอยแดงนะแม่นะใช้ได้ทุกวันหลังอาบน้ำเสร็จเลยคุณแม่สามารถทาก้นน้องง่ามขาน้องนะแม่นะอวัยวะเพศน้องได้เลยนะคะ ตัวต่อไปกันนะคะแม่ ตัวนี้จ้าจะเป็นบีเพนเธนเซนติเดิร์มครีมนะคะเป็นตัวสีม่วงนะคะแม่จ๋า ตัวนี้ค่ะจะช่วยในเรื่องของลดผื่นแดงผื่นคันแดงนะแม่นะใช้ได้ที่บริเวณก้นแล้วก็ขาหนีบน้องได้เลยนะคะแม่ขา ตัวต่อไปเลยจ้าตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวสีส้มนะคะตัวนี้ใช้สำหรับ น้องที่มีบาดแผลทั่วไปนะแม่นะแผลสดแผลถลอกแผลไฟไหม้แผลน้ำร้อนลวกตัวนี้ใช้ได้หมดเลยนะคะ ตัวนี้จะผสมยาฆ่าเชื้อนะแม่นะแล้วก็จะช่วยสมานผิวน้องด้วย สำหรับวันนี้เราแนะนำเพียงเท่านี้นะคะแม่ขอบคุณค่ะ